ไปไปไป ว่าออกมาว่าไป ว่า เฮ้ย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  ว่าเฮ้ยว่า เฮ้ยว่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้ผม มาน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับ
วันนี้ผมกับน้องเฟิร์สมา location เสือสมิงนะกลับมาดูเสือสมิง ที่วันนั้นพวกผมมาใช้มีดหมอแล้วก็ ผ้าถุงเรอะประจำเดือนของหญิงนะ ที่มาครอบหัวมันไว้ ผมก็เลยจึงกลับมาดูว่ามันจะมีฤทธิ์เยอะอีกเปล่า คลิปนี้ผมและน้องเฟิร์สก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ไปยังเฟิร์ส
ไป
ไป เนอคิดว่ามาโอเชียขี้นะ
โอ้ละ
เออเชิญนะมาเหลืออีกประมาณลิตรเยอะอีกแบบกว่า
โอละเจะ
โอละแจละ
มีก็
อายุนะมาเว ไม่ละเกิดเฮีย
เวละ
เบอร์เวลา
เว
ผมก็ถามน้องว่าจะต้องเปิดป่าอีกไหมน้องก็บอกต้องเปิดนะ นี่น้องก็จะเปิดป่าแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสำรวจหลังนู้นก่อนนะ โจก็คิดว่ามันน่าจะไม่มีฤทธิ์แล้วแหละ แบบฤทธิ์น้อยลงอย่างเงี้ยนะ
มีก็
คือวันนั้นพวกผมมานี่คือ ใช้ประจำเดือนของหญิงมาครอบหัวแล้วก็ใช้มีดหมอแทงนะ เนลี่อยู่วะมาโอเชีย เดี๋ยวน้องเฟิร์สก็จะเข้าไปดูนะ
เพื่อนอะไรเมียโช
น้อง
ยองที่ท้องอยู่
น้องบอกใครทำของน้องขาดนะ หรือยุวะ มันคือเลี้ยวได้ โอเชีย โอเอ เฮ้ย คว้า ใครอะ คว้า นู่นน่ะ ขี่ เสือนะ น้องบอก นู่น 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 คว้า น้องบอกไปเบาๆ นะ เดี๋ยวมันจะกัดเอา นั่นนะ คว้า เจอเปล่า เจอเปล่าครับ พี่ๆ เพื่อน นั่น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  ลียู ไปคว้า วิ่งไปดู วันนี้เราก็ลืมเอามีดหมอมาด้วยนะ คือไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่นะ คือลืมเอามีดหมอ คว้า เอ็งมีวิชาอะไรเปล่า
ไม่ไหวเอง
น้องแกบอกสู้ไม่ไหวนะ ถ้าเอ็งมีวิชาเอ็งลองจัดการหน่อยดิ เผื่อมันจะแบบ นั่นๆๆ เอาละ น้องเอาละ ทำวิชาแล้วนะ
ไม่ไหวเอง เบอร์ลีไทยได้
ไทยมันนั่นแหละ
ไทยเมื่อเลย
ขี้เนเมอได้เอ่ยนะ เฮ้ย เหมือนเสือจะท่องวิชาแข่งกับน้องเฟิร์สนะ อยู่ตรงนั้นอะ ข้างหลังนั้นอะ เหมือนจะท่อง นี่ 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 นั่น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 น่ะ ออกมาแล้ว เหมือนจะท่องวิชาเปล่า โห คว้า คว้า ระวัง คว้า คว้า เฮ้ย ร้อง เสือร้อง หืม ไปนู่นแล้วคว้า คือวิชามันยังเยอะอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเยอะมาก คือไปนู่นแล้วนะ ว่าเราอยู่ห่างๆนั่นแหละเราดูห่างๆแล้วเองจะเข้าไปดู
ไม่ไหวก็
มันลีนะขี้เมื่อได้เมื่อเดโจมาลี เมื่อเชย เนี่ยมาลีอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวน้องแกบอกน้องจะเข้าไปนะ ขี้
ไม่ได้
ดานานะเมื่อดาเดี๋ยวมาลีเมื่อเชย เดี๋ยวเชีย
ไม่ได้
เดี๋ยวเชีย ลีรู้วะ เฮ้ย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  ไปไปไป ว่าออกมาว่าไป ว่า ไปไหนแล้วว่า ไปไหนแล้ว ในเบอร์ฉันอะไรอะ
เบอร์ที่ไหน
โอ้ คือน้องเข้าไปดูอยู่ดิอยู่ๆมันก็ออกมาจู่โจมน้องด้านในน้องก็ยังไม่ทันตั้งตัวไม่ใช่อะ
นี่ละ โซ่โซ่
เสียงอะไรวะ ไป จะไปออก ตรงนี้ก่อน เอ็งท่องวิชาเลย เพื่อแบบ ยังไงอะ
เข้าไปเลยค่ะ เดอเยอะเอ๊ะเอามาเดินเยอะเอ๊ะ
อ๋อ เฮ้ยนุ่น
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
น้องแกบอกน้องจะปิดป่าเพื่อจะไม่ให้เสือสมิงเจอเรานะ
มันไม่ค่ะ
เอาพ่อจัดการเลย เดี๋ยวน้องจะปิดป่าเพื่อแบบไม่ให้เสือสมิงเจอนะ เดี๋ยวขั้วจะไปนั่งไหนขั้วปิดป่าเสร็จอะ
ใช่น้องใช่น้องลูก
อ๋อไปนั่งในป่านะ น้องปิดป่าละเพื่อจะไม่ให้เสือสมิงเจอนะ ไปนั่งดูว่า นั่งอยู่นี่เหรอ ไปเราก็จะนั่งดูนะ นู่นน่ะมันยังอยู่นู่นอยู่เลย มันยังอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่เลยนะ
ขี้ เกะ
นั่นนั่นนั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่ได้เยอะก็
เฮ้ยมันหา เอาว่ะน้องเฟิร์ส มันหานะพี่วินเพื่อน นั่นนั่นนั่น เนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้ว น้องบอกว่าไม่ให้เสียงดังนะ คือเสือสมิงหาพวกเราใช่ป่ะวะ
นี่ก็
น้องก็บอกใช่นะ เฮ้ย กระโดดขึ้นไปเลย
สี่ก็
ซีแน่
สี่
อย่าสาใครเพิ่มเชื่อกัน กี่ออนไลน์วะ
เลย
ลิยูอะ
เล็เอามาเด้อเอะ
เด้อเอะ น้องแกบอกน้องไม่เจอนะ อย่าสาใครเผยเชื่อเกิดว่า
ไม่ใช่
เมื่อวะ ทีนี้เองลองเปิดป่าเพื่อให้เสือสมิงเจออีกรอบหนึ่งได้ปะ เราจะได้แบบ อันนี้ไง ถ้าทีนี้เราเองกับไอ้น้องเฟิร์สกับ พี่แบบต้อนรับมันไม่ไหวจริงเนี่ยเราต้องออกไปข้างนอกน้องเฟิร์สเอาเปิดป่าเลย คือถ้าเปิดป่านี่คือเสือสมิงเจอเลยนะพี่ๆเพื่อน เอาแล้วน้องเฟิร์สเปิดแล้วนะ
เย
เฟิร์ส
เยเดเย
เฟิร์สพี่คิดว่าถ้ามันมานะเดี๋ยวเราไปปีนก้อนหินก้อนนั้นก้อนใหญ่ปะพี่ว่ายังไงมันน่าจะขึ้นไม่ได้ปะ ลองดูไหมถ้าแบบจะออกมาทำร้ายอย่างเงี้ย
เย
เก็บปืนอะเมื่อเก็บเมื่อด้านะ ออกมาแล้ว เฟิร์สขึ้นไปก่อนเลยเฟิร์สไปก่อนเลย น้องเฟิร์สไปนะขึ้นก้อนหินก้อนใหญ่ละ เฟิร์สเร็ว เฟิร์สถือกล้องให้พี่เร็ว มาแล้ว เอาไม้ออกเผื่อมันจะขึ้นได้เอาไม้ออกเลย
ท้องซีเอกแล้วท้องซี
เฮ้ย โอ้ย น้องเฟิร์สลงมา ผมจะไปช่วยน้องเฟิร์สเลยนะ
อเบอเยเช
อาเบอร์เนี่ยเชอ คือเสือสมิงโดนของน้องนะน้องมีวิชา เอาแล้ว เจ็บละคือเสือสมิงเจ็บนะ คือเมื่อกี้ผมตกก้อนหินลงไปอ่ะโอ้โหผมเกือบโดนก้อนหินก้อนใหญ่อ่ะข้างล่างเลย พอดึงโจดิ น้องคือผม โจคิดว่าอยู่บนเนี้ยแหละไม่ต้องไปไหน เอ็งไปไหนวะ เอ้ยน้องจะแบบ น้องจะแบบยังไงอะ ทำอะไรวะอ๋อไม่ให้มันเข้ามาบริเวณนี้เหรอ อ๋อเหมือนน้องทำเป็นวงกลมไว้เพื่อจะไม่ให้เข้ามานะ เนี่ยผมสะดุดหล่นลงไปเนี่ยตรงนี้เลยพี่ๆเพื่อน
เชื่อเสีย
ใช่อย่าเพิ่ง
คือ
กี้เกียซ้ายเหรอเกียปืนอ่ะเมื่อกี้อันนาซี ทำไมเสื้อมีฤทธิ์เยอะ จังวะว่ามันไปทำยังไงอะ
อเมเชอ
อ๋อมันท่องคาถาเหรอ มันไปไหนวะวะ ออกมาแล้วใช่ป่ะ คือยังไงมันก็เข้ามาบริเวณนี้ไม่ได้นะคือน้องเฟิร์สแบบวงกลมไว้คือจะเข้ามานี่แบบมันเสือสมิงร้อนแล้วก็เด้นออกไปเลยนะ ใช่ป่ะครับใช่แบบนี้ไหมอ๋อใช่
ไหน
เมนะแปลว่าใช่นะครับทุกคน เหมือนนะ เหมือนจะเข้ามาแล้วนะ ผมคิดว่าเข้ามาไม่ได้หรอกพอน้องเฟิร์สแบบวงกลม วิชาไว้แล้วก็เข้ามานี่ผมกระเด็นแน่น้องเฟิร์สบอก
เบอร์อยู่เชอ
มาแล้วมาแล้ว
คูเอาค่ะ
มาแล้วนะ
เบอร์โลอยู่ ว่า
เฮ้ยคือขึ้นมาไม่ได้ดูดิ เฮ้ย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  เฮ้ย
ไม่ได้เสียไอเชอท้องอยู่
เด้อ
อเมเชออเมเชอ
คือไปนู่นแล้วนะ คือตอนนี้พวกผมยังไม่กล้าลงจากหินก้อนใหญ่เลยนะคือถ้าลงนี้ผมคิดว่าน่าจะโดนเล่นงานอย่างหนักแน่ เมเฉียขวะ
没了
มาเมแล้วแน่
没
เมแน่
没เลย
โจคิดว่าเดี๋ยวเราต้องออกจากข้างนอกยังต้องออกป่ะ
อยู่แล้วค่ะ
น้องบอกให้ดูก่อนนะ เยอะเพิ่งได้เลออายุนะเยอะมาลีอยู่ละแม่แล้วก็เนื้อเกมเมื่อดาเฉขวาเยอะเยอะมาสายละ เกมเมื่อดาเยอะสีละ ไปยังวะเอาลงจากหินก้อนใหญ่ปะ นั่นแหละ
ไม่ใช่นะครับ
อ๋อน้องจะทำวิชาก่อนนะ เสร็จแล้วใช่ไหม ไป ระวังนะควะ ลงมาดีๆ ไปควะไปดูกัน เกมเมอร์ได้เยอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควะควะควะเฮ้ยควะควะเฮ้ยควะ ควะ ไปออกไปจากข้างนอกกันน้องบอกนะ เดี๋ยวไปเจอข้างนอกเลยครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ผมและน้องเฟิร์สก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วใช่ไหม คือก่อนพวกผมจะออกมาคือมันวิ่งเข้ามาทำร้ายผมทำร้ายผมเสร็จก็ทำร้ายน้องเฟิร์ส คือแบบน้องเฟิร์สทำวิชาใช่ไหมต่อสู้กับมันด้วยใช่ไหมคือแบบมันก็วิ่งหนีน้องเฟิร์สไป คลิปนี้ผมและน้องเฟิร์สก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ผมและน้องเฟิร์สก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับเบอร์คุณดูแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากไว้ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
มาคุย